สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย King Power เมืองไทยประกันชีวิต พี ที ที Live Station ลุยกันต่อเลยครับนี่คือร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand Presented by K-Bank เข้าสู่รอบนี้แล้วนะครับจากเจ็ดตอนนี้เราเหลือเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นเองกติกาในช่วงนี้จะเป็นแบบนี้ คนที่ร้องเพลงได้คะแนนโหวตน้อยที่สุดจะต้องยืนสู้ไฟสีแดงสองท่านเท่านั้น และกรรมการของเราสามารถที่จะเลือกเก็บไว้ได้แค่ท่านเดียวเท่านั้นนะครับเข้าสู่โจทย์เพลงร้องสู้ไฟโจทย์ที่สามครับ คุณและคุณเท่านั้นครับ
โว้
พี่ใหม่พี่เจใครเริ่มก่อนดี
ผมชัดเจนเลยนะครับนี่เห็นมานานแล้วเล็งแล้วอยากกินเหลือเกินให้ลูกจันเริ่มก่อนเลยครับ
คุณลูกจันทร์ครับสามสิบวินาที เริ่มครับ
เสียงสูงเวอร์ครับมีกระดุกกระดิกเต้นนู่นเต้นนี่ผมไม่รู้ผมจะเต้นได้ป่ะนะ
มันค่อนข้างที่จะเร็วอะครับ ไม่รู้จะ improvise ตรงไหน
คุณและคุณเท่านั้นร้องสู้ไฟ
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าพี่เจเนี่ยเจ้าชู้จะตายฉันได้ฟังบ่อยๆก็เริ่มกลัวแล้วก็เลยปิดตัวฉันนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัววันที่พี่เจเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง Oh, if you wanna be my baby I need you wanna be my boy ต้องบอกหัวใจเอาไว้ว่าอย่าไม่ไปไหน
คุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งก็ฉันน่ะเจอมาบ่อยที่เข้ามาขอบแล้วก็จากไปฉันน่ะโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักแล้วต้องปวดใจเหมือนที่ยังไม่เคยแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้
ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาแค่บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้น ที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสอะถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
เออเออตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my boy ช่วยบอกให้ฉันมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันหยุดเหงาและมีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง Hey!
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งเอง
สนุกมากครับสนุกมากเพลงนี้ในรอบนี้ คุณผู้ชมของเราโหวตเป็นเอกฉันท์แล้วนะครับและคนที่กำลังยืนสู้ไฟสีแดงอยู่คือคุณลูกจันทร์ครับ จะมีอีกหนึ่งคนนะครับที่จะต้องยืนสู้ไฟสีแดงและเขาคนนั้นก็คือ คุณฟรันครับผมต้องโยนให้กับพี่ใหม่และพี่เจคุณสามารถที่เก็บไว้ได้เพียงแค่ท่านเดียว
ด้วยเวลาที่จำกัดใหม่ก็เลยอยากจะรบกวนน้องๆแต่ละคนให้ตั้งสติดีๆเพราะว่าท่วงทำนองเนื้อร้องคือเข้าใจเลยว่าบางคนสติแตกเพราะว่าต้องหลายเพลงกี่เพลงบางเพลงก็ไม่เหมาะกับเราไม่ถูกใจเราไม่ใช่แนวที่เราถนัดแต่คุณจำเป็นที่จะต้องตั้งสติเพราะช่วงนั้นมีห่วงเดียวเท่านั้น
คนหนึ่งที่เราจะต้องเก็บไว้
ครับ
เพื่อเรามั่นใจว่าเขาจะต้องทำได้ดีในเพลงต่อไป ผมขอเก็บ คุณฟรานครับ
คุณฟรานขอแสดงความยินดีนะครับ คุณได้ร้องสู้ไฟต่อไปหมายความว่า น้องลูกจันทร์ คุณจะไม่ได้ร้องสู้ไฟต่อไปเสียใจด้วยจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับผู้ชมครับผ่านไปแล้วนะครับสามเพลงตอนนี้จากเจ็ดเราเหลือเพียงแค่สี่ต้องเข้าสู่ช่วงเพลงต่อไปของเราแล้วนะครับ เพลงที่สี่ในช่วงร้องสู้ไฟคือเพลง ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ครับ
โอ้โห
ทุกคนดูเหมือนจะอินกับเพลงนี้ พี่ใหม่ครับพี่เจครับ ใครจะได้เริ่มร้องเพลงนี้ก่อนดีครับ
พี่ใหม่ขอเลือกนะคะก็เหลือกันอยู่เท่านี้แล้วนะอ่ะคุณฟรอนต์ละกันครับ
อ่า
คุณฟรอนต์ครับ เวลาสามสิบวินาทีของคุณ เริ่มครับ
ไม่เคยร้องลูกทุ่งครับไม่รู้ว่าลูกทุ่งเนี่ยเขาต้องร้องยังไงพูดตรงๆว่าผมร้องไม่ค่อยได้
แม่สายลูกทุ่งอยู่แล้วค่ะ จัดมา
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ร้องสู้ไฟ
ก็อยากดูแลให้มากกว่านี้เหลือเกินแต่กลัวจะเพลินจนเผลอทำเกินหน้าที่ ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที จึงทำเท่าสิทธิ์ที่มี อย่าเหม็นจะเป็นทุกข์ใจ ห่วงอยู่ไกลๆเจอหน้ายิ้มให้ด้วยสายตา
คอยเป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้ ขอโทษบางคราวที่ต้องเหินห่างและมีบางครั้งที่เคยขัดใจ บางอย่างที่ขอมากไปเจ้าที่หัวใจเขาห่วงแหน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
เหนื่อยก็รู้เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อยากให้ลืมอ้อมแขนคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
เหนื่อยก็รู้เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน ภาระในเขตอ้อมแขน ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ คนไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้
อ๋อ ฟังแล้วมันชื่นใจนะครับไพเราะจริงๆ แต่ว่าตอนนี้คะแนนโหวตของคุณผู้ชมของเราในห้องส่ง สามร้อย ชีวิตชัดเจนแล้วนะครับ ไฟสีแดงขึ้นอยู่บนแท่นของคุณฟรันครับ อีกหนึ่งท่านที่ต้องเผชิญกับไฟสีแดงนี้ก็คือคุณ อิงอิงครับ คุณผู้ชมช่วงหน้าจาก สี่ จะเหลือแค่ สาม ใครจะต้องกลับบ้านไป อย่าเพิ่งหนีไปไหนแป๊บเดียวเจอกันที่ร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand
Keep your light shining.